วันนี้ case study ลูกเข้าวัดตั้งแต่ประมาณปี 28 ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียน และได้เข้าอบรมธรรมทายาทหญิง รุ่นที่1และรุ่นที่2ค่ะ ช่วงนั้น นั่งธรรมะดีมาก เห็นองค์พระซ้อนซ้อนกัน เห็นดวงแก้วได้โดยไม่ต้องนึก แต่ต่อมาต้องย้ายโรงเรียน จึงห่างวัดไปประมาณ 4-5 ปี จนกระทั่ง อาจารย์บุญส่งพรหมพิทักษ์ที่เสียชีวิตไปแล้วไปตามกลับมาเข้าวัดอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ทำบุญมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ซื้อที่ดิน 2,000 ไร่ และก็บุญอื่นๆเรื่อยมา จนกระทั่ง น้องสาวและอาชวนมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเมื่อ 12 ปีที่แล้ว ก็อยู่สลับกันระหว่างญี่ปุ่นบ้างเมืองไทยบ้าง ตั้งแต่ช่วงที่ยังไม่มีศูนย์ปฏิบัติธรรมในประเทศญี่ปุ่น ก็ส่งปัจจัยมาทำบุญที่วัดอย่างต่อเนื่อง ต้องคอยโทรมาเช็คเสมอว่าปัจจัยที่ส่งไปจากประเทศญี่ปุ่นถึงแล้วหรือยัง แต่ก็ยังตั้งใจ ทำบุญเรื่อยมา จนได้เจอเพื่อนซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นกำลังทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย เขาได้บอกเบอร์โทรศัพท์ของหลวงพี่ธนวุฒโธ ซึ่งท่านเรียนอยู่ที่โตเกียว รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ รีบโทรไปหา ท่านก็ชวนสร้างองค์พระประจำตัว ต่อมาได้มีส่วนในการก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียว ได้เป็นเจ้าภาพป้ายศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียว สายโทรศัพท์และอื่นๆซึ่งในขณะนั้นมีผู้นำบุญอยู่เพียงไม่กี่ท่าน จึงถือเป็นบุญที่ลูกได้มีโอกาส ร่วมบุกเบิกศูนย์ปฏิบัติธรรมในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ลูกอยู่ที่จังหวัดวากายาม่า ซึ่งอยู่ไกลจากโตเกียวอยู่มาก ประมาณ700 กิโลเมตร ส่วนใหญ่จึงเป็นส่งปัจจัยไปทำบุญ ต่อมามีหลวงพี่ไปเรียนที่เกียวโต เกียวโตนะจ๊ะเมืองหลวงเก่า ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากวากายาม่า จึงเดินทางไปร่วมบุญอาทิตย์ต้นเดือนกับหลวงพี่ที่เกียวโตเป็นประจำ และก็รับเป็นโยมอุปถาก จนต่อมามีศูนย์ปฏิบัติธรรมโอซาก้า ก็ร่วมบุญกับศูนย์โอซาก้ามาตลอด และเป็นเจ้าภาพหลักของศูนย์ที่ไม่มีข้อแม้ ข้ออ้างใดๆเวลาหลวงพี่ชวนทำบุญก็จะรับปากง่ายๆและทำเต็มที่ในทุกๆบุญที่ผ่านมา มักเป็นเจ้าภาพนิมนต์พระอาจารย์ไปทำบุญที่ วากายาม่าเป็นประจำ ลูกแต่งงานกับชายญี่ปุ่นซึ่งเป็นพระ ทำกิจการร้านสแน็ค วงเล็บร้านขายเหล้า แต่ในใจก็ต่อต้านมาตลอด พระญี่ปุ่นที่นั่นก็แต่งงานกันได้นะ แต่ในใจก็ต่อต้านมาตลอดและจะหลีกเลี่ยงการดื่มเหล้าให้ได้มากที่สุด นี่หลีกเลี่ยงการดื่มเหล้าให้มากที่สุดแสดงว่าบางครั้งก็ดื่มเนี่ย เมื่อต้นปีตั้งใจจะเลิกทำร้าน แต่ตอนนี้เพื่อนยังขอร้องให้ช่วยทำงานที่ร้านอยู่ ในลักษณะเป็นหุ้นส่วน ตั้งใจจะเลิกทำอย่างเด็ดขาดในสิ้นเดือนเมษายนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อได้มาเรียนอนุบาลฝันในฝัน นี่ก็เล่าประวัติการสร้างบารมีเยอะแยะไปหมดเลย ที่ทำบุญนู่นทำบุญนี่อะไรเยอะแยะ เมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2545 ช่วงงานสลายร่างคุณยาย ลูกเริ่มรู้สึกปวดท้อง และรู้สึกปวดปวดหยุดหยุดเรื่อยมาจนเริ่มรุนแรงขึ้น หมอคิดว่าเป็นพังผืดในท้อง จึงผ่าตัดในช่วงเดือนมิถุนายน แต่พอออกจากโรงพยาบาลก็ยังไม่หาย
อ๋อ
ยังปวดท้องมาตลอด เริ่มปวดและทรมานมาก ขนาดเคยโทรมาลาพระอาจารย์ที่ศูนย์โอซาก้าขอลาตาย
โอ้
ถ้าเป็นอะไรไป
ครับ
หมอจึงตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง พบเนื้องอกในลำไส้ใหญ่
โอ้
จึงเข้ารับการผ่าตัดอีกเดือนกันยายน ตัดลำไส้ไปประมาณ1 คืบ
หก
และยังต้องตัดมดลูกและผ่าตัดกระเพาะปัสสาวะบางส่วน หลังการผ่าตัดก็มีอาการแทรกซ้อน หายใจไม่ทันจนต้องให้ออกซิเจน และคิดว่าตัวจะตาย หมอบอกว่าสาเหตุเกิดจากของเสียไปสะสมในร่างกาย ทำให้ขาดออกซิเจน หลังจากนั้นก็ถ่ายอย่างหนักทำให้หายใจได้ดีขึ้น อาการจึงดีขึ้น ตอนนี้ต้องกินยาเพื่อควบคุมเนื้องอกที่อาจจะมีได้อีกในลำไส้ แต่ช่วงที่ให้ออกซิเจนอยู่นั้นมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นค่ะ ลูกได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันอยู่แถวๆศีรษะพูดว่า เร็วๆช่วยกันแก้ไขเหตุการณ์ และหลังจากนั้นก็ฝันว่าไม่เป็นไรแล้ว มีคนไปแทนแล้วซึ่งต่อมาผู้ป่วยห้องติดๆกันเขาก็เสียชีวิตไปค่ะ ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่ถามว่า ทำกรรมอะไรมาจึงเป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้จนทรมานมาก และต้องผ่าตัดถึง2 ครั้ง ยังต้องตัดมดลูกออกทั้งหมด จนเพื่อนๆหลายคนที่ไม่ได้เข้าวัดและศึกษากฎแห่งกรรม แต่เขาเห็นเราทำบุญเป็นประจำสงสัยว่าทำไมบุญไม่ช่วย แต่ลูกทราบว่าลูกคงทำกรรมอะไรมาสักอย่างจึงต้องมารับกรรมนี้เนี่ย ลูกทำกรรมอะไรมาคะ หมอบอกว่าจะมีโอกาสจะเป็นอีกลูกจะมีโอกาสหายขาดได้ไหมต้องทำบุญอะไรอย่างไรบ้าง บุญส่วนบุญนะจ๊ะ วิบากกรรมกับส่วนวิบากกรรมมันคนละเรื่องกัน เสียงที่ลูกได้ยินบริเวณหัวเตียงมันเสียงอะไรคะ สิ่งหนึ่งที่แปลกในตัวลูกคือลูกค่อนข้างจะมีความรู้สึกไวจะเห็นหรือได้ยินเสียงบ่อยๆลูกเป็นคนกลัวผีค่ะ หลวงพ่อช่วยกรุณาแนะนำคนกลัวผีว่าควรจะทำอย่างไรดี ก็ง่ายนิดเดียว กลัวผีแก้ได้อย่างเดียว จะไปกินจะไป ดื่ม โอเลี้ยงหรืออะไรมันก็ไม่หาย กลัวผีเนี่ยมีอยู่เพียงเดียวเท่านั้นแหละง่ายและสั้นที่สุดคือ ไม่กลัวผี แค่นั้นแหละ คือเราลองกลัวแล้วผลปรากฏคือกลัว
ครับ
กลัวเราก็ทุกข์ใจสิ
ครับ
เราทดลองใช้กลัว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 มาตลอดแล้ว เรามาลองใช้ความไม่กลัวดูบ้างสิ
ครับ
เดี๋ยวมันก็ไม่กลัวเองแหละ
ครับ
เรามีสิทธิ์ใช้ความกลัวและความไม่กลัวได้มันแล้วแต่เราอะ เราอยากกลัวเราก็กลัวไปแล้วเราก็ได้กลัว
ครับ
เราไม่อยากกลัวเราก็ไม่กลัวแล้วเราก็ได้ไม่กลัว
ครับ
มันก็แล้วแต่เราน่ะ
ครับ
ไม่มีใครเข้ามาบังคับอะไรหรอกแล้วแต่เรา เนี่ย แนะนำเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ ลูกทำกรรมอะไรมาจึงต้องมาอยู่ที่ญี่ปุ่น เอาต้องมาฝืนใจขายเหล้า ไม่จริงหรอกฝืนใจขายเหล้าน่ะ เดี๋ยวจะตอบ อยากให้หลวงพ่อช่วยแนะนำว่าทำบุญอะไรจึงจะหนีกรรมนี้ สิ้นเดือนเมษายนนี้ตั้งใจจะเลิกเด็ดขาด หันมาทำร้านอาหารและขายเครื่องปรุงอาหารไทย ซึ่งปกติในประเทศญี่ปุ่นที่ร้านอาหารจะต้องมีเหล้าหรือเบียร์บริการลูกค้าด้วย ขอหลวงพ่อช่วยคุณบุญที่สามารถดำเนินกิจการใหม่ที่ไม่ขายเหล้าไปได้ด้วยดี คุณพ่อของลูกเป็นคนที่ชอบหาพวก <laughs> ของวิเศษพวกเหล็กไหล ชอบมากเป็นชีวิตจิตใจบางครั้งก็ถูกหลอก <laughs> เสียเงินเป็นแสนแสนบาท ทำไมพ่อถึงชอบเหล่านี้เป็นชีวิตจิตใจและถูกหลอกเป็นประจำ <laughs> แล้วมีเรื่องแปลกอยู่อย่างลูกกับคุณพ่อของลูกนะไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เด็ก ลูกรู้สึกไม่ค่อยจะมีความผูกพันกับคุณพ่อ รู้สึกห่างเหินไม่ค่อยชอบคุณพ่อ แม่เคยเล่าให้ฟังว่า <laughs> แปลกดี เป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่ยอมให้พ่ออุ้ม แต่ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะครับปกติก็พูดกันดี ทำไมลูกถึงมีความรู้สึกอย่างนี้กับคุณพ่อ ลูกมีพี่ชายสองคนซึ่งทำความทุกข์ใจมาให้แม่ตลอด ทำกิจการอะไรก็ขาดทุน ลูกต้องตามใช้หนี้ให้เป็นประจำ ลูกกับคุณแม่และพี่ชายทำกรรมอะไรร่วมกันมาคะต้องกลุ้มใจกับพี่ชาย เรื่องมันยาวเดี๋ยวถึงต้องเล่านารีผลสั้นๆ
ครับ
เนี่ยมันยาว แล้วยังมีเรื่องของแถมอีก เนี่ยพระญี่ปุ่นตายแล้วไปไหนนี่อีก เนี่ยก็เลยต้องเอาเวลามาตรงนี้
ครับ
แต่ว่าพรุ่งนี้จะเล่ายาวๆนารีผล กรรมที่ทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้และถูกผ่าตัดลำไส้ กระเพาะปัสสาวะบางส่วนและก็มดลูก มันก็มีกรรมในอดีตนะจ๊ะ ในอดีต ที่ผ่าตัดมดลูก ก็เพราะเป็นเศษกรรมกาเมเจ้าชู้ตอนที่เป็นผู้ชายนะ
ครับ
ก่อนเป็นผู้หญิง
ครับ
เนี่ยไปหลอกสาวๆเข้าไว้เนี่ย เรื่อยๆ เนี่ยเลยกรรมเนี่ยทำให้ มาผ่าตัดมดลูกนี่แหละเป็นเศษแล้วนะสวดใช้มาเยอะแล้ว ส่วนกรรมผ่าตัดลำไส้และกระเพาะปัสสาวะอันนี้เป็นกรรมปาณาติบาต
อ๋อ
แต่ว่าเป็นสัตว์ไม่ใช่มนุษย์
ครับ
ฆ่าสัตว์ เป็นอาจินกรรมคือบ่อยๆจับปลาได้เนี่ยมาทำเป็นอาหารเอาปลาเป็นๆเนี่ย มาผ่าท้องดึงไส้ดึงพุงดึงอะไรออกมา
อ๋อ
มันอร่อยมันสด เนี่ยผ่ากระเพาะปัสสาวะก็กรรมจากฆ่าสัตว์อันนี้แหละ
ครับ
จับปลาเป็นๆมาผ่าท้อง เป็นกรรมปาณาติบาต นะจ๊ะ ไหนใครเคยทำบ้างเนี่ยเอาเป็นๆมาเลยเนี่ย
ลืมหมดแล้ว
ลืมไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกรรมที่ปาณาติบาตกับกรรมเจ้าชู้นะลูกนะผสมกัน ต้องทำทุกๆบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไป ให้สัตว์คู่กรรมเหล่านั้น แล้วก็โดยเฉพาะต้องทำภาวนา ให้ถึงพระธรรมกาย ให้ได้เหมือนเก่านะ ให้ระลึกนึกถึงธรรมปฏิบัติที่เคยทำได้ดีตอนเป็นธรรมทายาทหญิงรุ่นหนึ่งรุ่นสอง ที่เห็นองค์พระผุดซ้อน แล้วก็ ดวงแก้วใสๆเนี่ย ต้องนึกย้อนหลังทบทวนนะลูกนะในเสียดายจังเลยเนี่ย ได้ของดีแล้วเนี่ยเจอแก้วเจอแล้วไม่กำจะเกิดมาทำไมก็ไม่รู้ เนี่ยเหมือนหนุมาน หรือแห้งเจียได้ หนุมานได้จูเจีย แห้งเจียได้เพชร เสียดายจังเลยเนี่ย ได้ของดีแล้วก็ทิ้งไป นี่ถ้าหากว่า นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเห็นองค์พระผุดซ้อนๆดวงแก้วใสๆโดยไม่ต้องนึก จะเอาไปทิ้งกันไหมจ๊ะ
ไม่ทิ้งครับ
เอาไม่ทิ้งให้ได้ทุกคน
สาธุ
อย่าไปทิ้งนะจ๊ะ เนี่ยเสียดายจัง ก็ต้องนึกทบทวนนะลูกนะ ตอนนี้เนี่ย เจ็บป่วยไข้ถูกผ่าตัดอย่างนี้แล้ว ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งกับเราหรอกนอกจากบุญและธรรมะ ชีวิตผ่านมาอายุ35 ปีนี่เห็นไหม ว่าโลกเนี่ย มัน ไม่ได้ มีสิ่งที่น่าบันเทิงใจอะไรเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีๆที่เคยได้นะนึกทบทวน แล้วทำให้ได้เหมือนเดิมเราจะพ้นกรรมได้ สิ่งที่ได้ยินเหมือนคนมาคุยกันที่หัวนอนนั่นนะ มันเกิดจากความกลัวที่เป็นอุปนิสัย ไม่ได้มีใครมาพูดหรอก ได้ยินไปเองจากจิตใต้สำนึก แล้วก็ได้ยินเพราะบุญในตัวที่ทำเอาไว้ เวลาป่วยก็นึกถึงบุญนึกถึงหลวงปู่คุณยาย นึกถึงหลวงพ่อบ้างอะไรอย่างนั้นเนี่ยใจเป็นกุศล เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงได้ยินเสียงนี้ด้วยใจของตัวเอง เป็นเรื่องของบุญเขาบันดาลให้ได้ยิน ส่วนห้องข้างๆที่เขาตายเนี่ย ไม่เกี่ยวกับเรา เขาหมดอายุพอดีเนี่ยตอนนั้นน่ะ แล้วมันมาพร้อมกัน ในโรงพยาบาลมันมีคนป่วยทั้งหลายคน
ครับ
แล้วพร้อมที่จะตายกันทุกคนนั่นแหละ
ครับ
พอดีไอ้คนที่พร้อมจะตายมันอยู่ข้างห้องเรา มันตายตอนนั้นพอดี กับตอนกลางคืนที่เราได้ยินเสียงนี่แหละ เราก็เลยไปนึกเป็นตุเป็นตะ ไอ้เรื่องกรรมของใครก็ของมันนะ ไม่ใช่เขาตายแทนเรา
ครับ
ไม่ได้ไม่มีใครตายแทนกันได้หรอก
ครับ
ของใครเนี่ยมันก็ต้องของคนนั้นแหละ เข้าใจกันหรือเปล่าจ๊ะ
เข้าใจ
อาจจะมาจ่ายแทนหรือจะมารับกรรมแทนแล้วไม่ได้หรอก
ครับ
แล้วยิ่งจะมาไถ่บาปแทนเนี่ยยาก ฟุ้งซ่านไม่ได้
ครับ
นี่เรื่องจริงๆนะไม่ได้ต่อว่าใครเพราะว่ายังยึดหลักอนุปวาโท
ครับ ครับ
ไม่ว่าร้ายใครแต่ต้องพูดความจริง
ครับ
เพราะเกิดมาเพื่อการนี้เนี่ย
ครับ
เกิดมาเพื่อพูดเรื่องจริงอ่ะ
ครับ
ทำกรรมอะไรมาจึงมาอยู่ญี่ปุ่น แล้วต้องมาขายเหล้า ไม่มีกรรมอะไรเลยลูกเอ้ย ก็สามีอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ แล้วแต่งงานกับชายญี่ปุ่นก็ต้องไปอยู่ญี่ปุ่นบัดแหม เพื่อไปเป็นกัลยาณมิตรให้เขา แล้วก็ไปเป็นแสงสว่างให้กับชาวญี่ปุ่นที่นั่นไงล่ะ จะได้ไปเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรม ที่นั่น แล้วก็สามีที่เป็นชาวญี่ปุ่นเพราะเคยเป็นสามีภรรยากันมาก่อน อธิษฐานอยู่ร่วมกันนะ เวลาทำบุญด้วยกันในชาติในอดีต สาธุขอให้เกิดไปเจอแล้วไปอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะ ไปอยู่ที่ไหนก็ตาม
อ๋อ
ก็เลยตามไปไง
อ๋อ
เทพบุตรก็ไปอยู่ตรงนั้น มันก็ไป แต่ที่ต้องขายเหล้าไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ได้มีกรรมมีเวรอะไร ต้องการรวย เพราะเงินมันดีอ่ะ
อ๋อ
เงินมันดีดีเนี่ยขายเหล้าเนี่ย ตอนนี้ที่ยังเลิกไม่ได้ก็ไม่ใช่มีกรรมอะไรหรอกมันเสียดาย
อ๋อ
จะเลิกเหล้าไม่ยากอะไรลูกเอ้ย เลิกเลย
ครับ
อย่าไปเสียดาย
ครับ
ง่ายนิดเดียวทำไมเสียดายถ้ามันก็เลิกซะ
ครับ
เห็นไหมจ๊ะ อย่างงี้อ่ะ แหม ทำเป็นไม่รู้ พ่อชอบของวิเศษ <laughs> เช่นเหล็กไหล และถูกหลอกเสียเงินมาเยอะแยะเพราะ ในอดีตนั่นน่ะไม่ได้คบบัณฑิต ไม่ได้ฟังธรรม
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นเจออะไรที่คิดว่าจะเป็นที่พึ่งได้เนี่ยที่เขาไม่ใช่บัณฑิตเนี่ย ก็ไม่ได้รู้เรื่องหลักธรรมอะไรเนี่ย แต่อันนี้นะเป็นที่พึ่งที่ระลึกนะ
ครับ
ก็สนใจ แล้วก็เลยยึดมั่นถือมั่นก็เรื่อยมานั่นแหละ
อ๋อ
ชาตินี้ก็เลย มาชอบ
ครับ
มันของมันชอบอะ เพราะว่าได้เพื่อนที่ไม่ได้เป็นบัณฑิต เขาไม่รู้จักว่าอะไรเป็นที่พึ่งที่ระลึก แล้วก็เคยเกิดเป็นพ่อค้าขายของเก่าด้วย มักจะเอาของเนี่ยไปหลอกขาย
อ๋อ
<laughs> ทั้งๆที่มันไม่ได้มีราคาอะไรเลย
ครับ
ไปหลอกเขาว่ามันมีราคา
อ๋อ
ชาตินี้เลยโดนหลอก
อ๋อ
นี่
ครับ
และกรรมนั้นนะที่ไปหลอกเขาก็เลยบันดาลให้เป็นคนที่เชื่อง่าย
อ๋อ
พอเขาบอกว่าอันนี้ของวิเศษดีอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ใครเตือนก็ไม่เชื่อ เชื่อมั่นในตัวเองสูง
ครับ
เพราะว่าไปหลอกเขามา
ครับ
เนี่ยกรรมบันดาลให้จะถูกหลอก
อ๋อ
ที่ไม่ผูกพันกับพ่อแล้วไม่คุ้นไม่ยอมเข้าใกล้ไม่ยอมพ่ออุ้มเลย แต่ไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็พูดกันดีๆเนี่ย แต่ก็รู้สึก ไม่ค่อยผูกพันไม่คุ้นจริงๆแล้วเนี่ย ในวัฏฏะเนี่ยเคยเกิดเป็นนู่นเป็นนี่อะไรกันสารพัด เคยรักกันมาก่อน แล้วก็ พ่อเคยเป็นสามีเก่า รักกันมาก็อธิษฐานว่าจะอยู่ร่วมกัน
อ๋อ
แต่พอทะเลาะกันเขาก็เลิกรักกัน
อ๋อ
พอโกรธก็เลิก แต่บุญเวลาทำร่วมกันก็เลยมาเกิดเจอกันอีก
อ๋อ
พอเจอเข้าเนี่ย ก็คุยกันดีแต่ว่าไม่ผูกพันแล้ว ไม่รักกันละไม่เป็นละสามีภรรยากัน
ครับ
เนี่ยตอนรักก็อธิษฐานให้เจอกันพอโกรธก็อธิษฐานอย่าได้เจอกันเลย ใจเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทั้งรักทั้งชัง
ครับ
เนี่ยมันทั้งหวานทั้งขมขื่นกันเลยเป็นอย่างนี้ลูกเอ้ย
ครับ
ใจคนเราเนี่ยมันแปลกนะ
ครับ
พอรักก็อธิษฐานจะอยู่ร่วมกันพอชังจะเจอกันเลย <laughs> แล้วพี่ชายทั้งสองเนี่ยทำไมมาทำให้ ลูกกับคุณแม่เนี่ยทุกข์ พี่ชายทั้งสองเนี่ยเคยเกิดเป็นลูกทั้ง ของตัวเอง และลูกของคุณแม่ด้วยแต่คนละชาติกัน
อ๋อครับ
เข้าใจป่ะเด็ก
เข้าใจครับ
เคยเกิดเป็นลูกของตนเองและก็เป็นลูกของคุณแม่ด้วย แต่ว่าคนละชาติ
ครับ
แล้วก็ทำบุญทำกรรมร่วมกันมาก็เลยมาเจอกันอีก พี่ชายนั้นไม่ค่อยได้ทำทานเท่าไหร่เพราะนั้นทำอะไรก็ ถึงขยันยังไงก็ขาดทุนแต่ไม่ค่อยขยันเท่าไหร่หรอกเนี่ย เพราะว่า ตามใจน่ะตอนเด็กๆทำให้ลูกชายเนี่ยเป็นคนหยิบโยง
ครับ
แล้วก็ มีอบายมุขด้วยนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เขาเลิกอบายมุข แล้วก็ให้เขาขยันหมั่นทำมาหากิน
ครับ
เนี่ยต้องไปแนะนำเขา
ครับ
นี่เห็นไหมกรรมในของวัฏฏะแปลกไหม วนไปวนมาผลัดไปเป็นนู่นเป็นนี่อะไรกัน เป็นพระญี่ปุ่น แต่กินเหล้าได้ ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติธรรมดาและเจ้าชู้ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของพระญี่ปุ่นที่สามารถแต่งงาน ดื่มเหล้าได้ แม้มีคำสอนทางศาสนาว่าไม่ควรทำก็ตาม เสียชีวิตเข้าห้องน้ำอาเจียนแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
อ๋อ
หมอบอกว่าหัวใจวายและเส้นเลือดในสมองแตก
ครับ
อยากทราบว่าตอนนี้ไปไหนตายเมื่ออายุได้47 ปี เขาได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว1 องค์ กินเหล้า บางคนกินเหล้าแต่อายุยืน บางคนไม่กินเหล้าแต่อายุสั้น
ครับ
บางคนกินเหล้าด้วยอายุสั้นด้วย กรรมไม่เหมือนกันนะ
ครับ
กินเหล้าแต่อายุยืนเพราะไม่มีกรรมปาณาติบาต
ครับ
มันตามมาไม่ทัน เพราะนั้นเขาจะเถียงว่ามันไหนว่ากินเหล้าอายุสั้นเขายังอายุยืน80 กว่า
ครับ
นี่ยังกินอยู่ทุกวันก็เขาไม่มีกรรมปาณาติบาต แต่กรรมกินเหล้าปัจจุบันจะส่งผลในอนาคตเอาละเจอกันละตอนนั้นเลย เป็นคนใบ้คนบ้าคนปัญญาอ่อน ตายแล้วไปอบายอะไรเงี้ยเป็นต้นถ้าใจหมองนะ กรรมในอดีต ที่อายุสั้นเพราะกรรมในอดีต ได้จ้างนักเลงไปรุมทุบคู่แค้น
อ๋อ
ที่ขัดแย้งกันเรื่องการค้า
ครับ
โดยไม่ได้ตั้งใจให้ถึงตาย แต่ว่านักเลงที่รุมกันนั่นแหละมันจำนวนมากและหนักมือไปหน่อย
อ๋อ
ทำให้ คู่แค้น ตายในภายหลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน
อ๋อ
กับกรรมปัจจุบันที่ดื่มสุรามาผนวกกันเข้า
ครับ
มันไปดูดไอ้กรรมชนิดนี้มา
ครับ
พอดี พอตายก็วนเวียนอยู่7 วัน แล้วเจ้าหน้าที่ยมโลกก็เอาตัวไป เพราะว่ากรรมนิมิตก็ไม่ชัดเจนตายก็ไม่รู้ตัว
ครับ
แต่ในใจมีความคิดลึกๆว่าพระพุทธเจ้าจะต้องช่วย
อ๋อ
และทำแล้วก็จะนำตัวไปพุทธเกษตรนี่เป็นความเชื่อของพระ
อ๋อ
ที่นั่นนะจ๊ะ
ครับ
กับบุญที่สร้างพระธรรมกายประจำตัวเอาไว้โดยภรรยาทำให้ เลยไปอยู่แค่ยมโลกไม่ไปมหานรก
ครับ
ตอนนี้กำลังเปลือยกายพร้อมดำถูกเจ้าหน้าที่ยมโลกกรอกน้ำโลหะทองแดงทุกทรมานอยู่
โอ้
นี่ก็เป็นกรรมของ พระญี่ปุ่น ถามมาก็ตอบกันไปละ
ครับ
พระพุทธศาสนาประเทศญี่ปุ่นเป็นพระพุทธศาสนามหายานที่รับมาจากประเทศจีนและเกาหลี มีทั้งหมด13นิกาย แต่ละนิกายแยกออกไปอีกหลายแขนงรวมแล้ว50กว่าแขนง
โอ้
ในจำนวนนี้มีทั้งนิกายที่ประพฤติเคร่งครัดและไม่เคร่งครัด โดยในยุคนั้นมีแนวความคิดเรื่องการเข้าสู่ยุคที่ไม่มีผู้บรรลุธรรมหลงเหลืออยู่แล้ว หลังจากพุทธปรินิพพาน 1,500 ปีคือก็เชื่อว่าหลัง 1,500 ปีไม่มีใครบรรลุมรรคผลนิพพาน
ครับ
จึงทำให้เกิดนิกายขึ้นมากมายในช่วงเวลาดังกล่าว สำหรับนิกายที่ใหญ่นิกายหนึ่งและมีศาสนิกมากคือนิกายนี่แหละ เรียกอ่านลำบาก เกิดขึ้นมาประมาณเกือบ400 ปีที่ผ่านมา โดยมีหลักคำสอนที่ว่าขอมีความศรัทธาประสาทะ ในพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งอย่างจริงใจ คือขอให้มีศรัทธาประสาทะในพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งอย่างจริงใจ เมื่อละโลกไปแล้วก็จะไปเกิดขึ้นในพุทธเกษตรของท่าน
โอ้
ของพระเจ้าพระองค์นั้น
ครับ
เมื่อฟังธรรมจากท่านแล้วก็จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า
โอ้
คือเชื่อว่าตายจากชาตินี้ปั๊บไปเกิดในพุทธเกษตรฟังธรรมแล้วก็ เป็นพระพุทธเจ้าไปเลย
โอ้
โอ้โหอะไรมันจะง่ายขนาดนั้น
โอ้
นี่คือเขาเชื่อ อย่างนี้คือขอให้เพียงมีความศรัทธาประสาทะ จึงเป็นเหตุให้เกิดความคิดที่ว่าไม่ต้องรักษาศีลก็ได้ จึงสามารถแต่งงานดื่มเหล้าและใช้ชีวิตเหมือนฆราวาสทั่วไป เวลาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาก็จะนำชุดของพระญี่ปุ่นมาใส่และประกอบพิธี
ครับ
นอกนั้นก็เหมือนฆราวาสทั่วๆไปทุกอย่าง ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นพระ
ครับ
มีการสืบทอดตำแหน่งเจ้าอาวาสทางสายเลือดจากพ่อสู่ลูก
โอ้
เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ อยากจะเล่าให้ฟัง
โอ้
จึงต้องย่อเรื่องนารีผลพอจะได้ความรู้ติดขาติดแข้งไปบ้างไหมจ๊ะ
ได้เยอะครับ